สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นมีทบอลค่ะ ก็คือถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นลักษณะว่า ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำขั้นตอนไม่ได้ทำเหมือนเหมือนกับของเมืองไทยที่จะต้องมาปั่นมาอะไรให้มันละเอียดอะไรทำนองนี้ เนื้อก็ใช้เนื้อบดธรรมดานะคะ จากจาก ร้านขายทั่วๆไป วันนี้เราใช้เนื้อทั้งหมด สี่ร้อย กรัมนะคะ เนื้อเนื้อบดที่ได้มา แล้วก็ส่วนประกอบก็จะมีเกลือพริกไทยนะคะ มีกระเทียมหั่นหั่นเล็ก แล้วก็หอมหอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ เอามา ผสมกัน แล้วก็ในนี้ก็จะมี เห็นไหมคะ มีพาสลีย์อ่า พาสลีย์นะคะ แล้วก็จะมีอ่ามันขอโทษค่ะ เป็น ขนมปังนะคะ ขนมปังแล้วเอามาแช่กับนมนะคะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าๆ แล้วก็มาแช่กับนม เพราะปกติเขาจะเขาต้องเอ่อบางคนเขาก็จะใช้เกล็ดขนมปัง แต่วันนี้เราใช้ขนมปังธรรมดาเพื่อที่จะเอามาแช่กับนม แล้วก็เราใช้นมที่ที่มาแช่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อนี่นุ่ม และหลังจากนั้นก็พาสลีย์นะคะ แล้วก็เอามาบดขยี้รวมกันทีนี้บดนี่คือขยี้นี่ก็ขยี้แบบลักษณะให้ให้เครื่องทุกอย่างมันเข้ากันดีนะคะทีนี้ไม่นั้นลืมไปบอกไปว่ามีไข่อยู่ด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไข่ไปหนึ่งฟองเพื่อที่จะจะให้เนื้อนี่มันเกาะตัวกันในเวลาเราทอด คือเวลาเราทอดที่จะจะได้ไม่แตกออกจากกันนะคะและง่ายสำหรับการทำทำเป็นลูกบอลด้วยนะคะ ทีนี้พอทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วก็ขยี้เสร็จนะคะ คือคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วแล้วสุดท้ายเราก็จะใส่ ชีสลงไปนะคะ วันนี้เราใช้ชีส pecorino romano นะคะ เป็นชีสของชาวอิตาลี ชีสนี้จะนิยมใช้ในการทำ meatball ของอิตาลี วันนี้ก็พูดได้ง่ายๆก็คือเป็น meatball คือมี meatball ของชาวอิตาลี เพราะปกติของที่นี่ทางทาง ยุโรปเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวีเดนหรือฟินแลนด์เขาไม่ใช้ชีสกันค่ะ ก็คือส่วนประกอบก็คือตั้งแต่เริ่มต้นก็คือมีมีกระเทียมมีหอมนะคะ มีอาจจะมีอาจจะมีคนอรสเนื้อมั่งนะคะ แล้วก็เกลือกระเทียมเกลือพริกไทยอะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็เกล็ดมีเกล็ดขนมปังด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอนี้ทุกอย่างเราก็มามามาเพื่อที่จะมาคลุมาคละเคล้าให้เข้ากันก่อนที่จะมีการทำเป็น อ่าเป็นมีทบอลเป็นชิ้นๆนะคะ คือเป็นก้อนๆลักษณะนี้ ปกติตัวเองไม่ชอบทำชิ้นเล็กนะคะ คือเชมทำชิ้นพอ เอ่อคือพอ ค่อนข้างใหญ่หน่อยนึง แต่ไม่ได้ถึงใหญ่จริงๆนะคะ อันนี้ขั้นตอนการทำนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนึง อันนี้พอทำทุกครั้งทำมีทบอลก็จะนึกถึงเวลามีออเดอร์มาลูกค้าสั่งของมาสั่งมีทบอลมานะคะเอ่อปกติเนี่ยเวลาเลี้ยงลูกค้า ห้าสิบ คน หกสิบ คนเนี่ยนั่งยืนยืนทำมีทบอลเนี่ยยืนเป็น สองชั่วโมง สามชั่วโมงเลยค่ะ ก็เสียเวลาไปอย่างมาก แต่ก็ก็ผลลัพธ์ก็ดีเพราะว่าลูกค้าชอบนะคะทำลักษณะนี้ ทีนี้พอได้มีทบอลเสร็จนะคะ เราก็จะนำมามาทอดนะคะ เป็นทอดให้ลักษณะว่าเป็นให้มันได้สี เพราะปกติเนี่ยมีทบอลตรงนี้สามารถทำได้ไหมจะทำทอดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาเข้าเตาอบก็ได้ ทีนี้ทีนี้ของตัวเองนี่ไม่เข้าเตาอบเพราะมันไม่ได้สีนะคะ คือคือจะไม่มีสีลักษณะเป็นสีสีน้ำตาลอะไรทำนองนี้มันจะออกสีคล้ำๆ ซึ่งดูแล้วมันสำหรับตัวเองแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่คนถ้าสะดวกคนที่เขาชอบทำง่ายๆเขาก็จะจะใส่เตาอบนะคะ ก็จนสุกเลยค่ะ อันนี้ตัวเองเอามาทอดเสร็จถ้าเผื่อว่ามันข้างในยังไม่สุกดีแล้วก็จะเข้าเข้าไปในเตาอบประมาณใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อที่จะให้ข้างในสุกนะคะ อันนี้เนี่ยถ้ามาเราถ้าเราเข้าเตาอบตรงเลยปกติถ้าเรามีชีสเนี่ยชีสมันก็จะละลายละลายออกมาหมดค่ะ อันนี้มาทอดก่อนนี่มันจะยังเก็บชีสได้อยู่นะคะ